ในตอนแรกมังงะสำหรับเด็กและเกคิกะสำหรับผู้ใหญ่เป็น2แขนงของการ์ตูนญี่ปุ่นที่แยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงจนกระทั่งในช่วงทศวรรษที่ 1980 เส้นแบ่งระหว่าง2สไตล์นี้ก็ได้หายไปเมื่อลายเส้นและเทคนิคที่มาจากเกคิกะได้แทรกซึมเข้ามาในมังงะที่มีเนื้อหาที่เด็กอ่านได้ทำให้มังงะที่เรารู้จักกันในปัจจุบันเกือบทั้งหมดมีสไตล์ที่ใกล้เคียงกับเกคิกะมากกว่ามังงะในยุคแรกๆส่วนคำว่าเกคิกะถึงแม้ว่าจะไม่ใช้กันแล้วในปัจจุบันแต่ก็เป็นหนึ่งบทที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของการ์ตูนญี่ปุ่นที่ผลักดันให้วงการมังงะมีการพัฒนาที่เป็นเอกลักษณ์ทั้งด้านลายเส้นและเนื้อหาเช่นสไตล์ที่ซับซ้อนและละเอียดของเกคิกะเป็นจุดเริ่มต้นของระบบลูกมือหรือการแบ่งงานทำให้นักเขียนหลักมีหน้าที่ที่คล้ายกับผู้กำกับภาพยนตร์และด้วยระบบลูกมือนี้ทำให้มังงะมีคุณภาพที่เข้มข้นกว่าการ์ตูนจากต่างประเทศส่วนใหญ่ส่วนเนื้อหาก็มีความหลากหลายสุดๆจนพูดได้ว่าครอบจักรวาลไปทุกแขนงและทุกวงการตั้งแต่แนวผจญภัยทำอาหารกีฬาแฟนตาซีไซไฟเรื่องรักยักษ์ซ่า
และก็เรื่องอย่างว่าด้วยครับ